สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับเกม LINE Rangers นะครับผมก็วันนี้มาอยู่กันกับอดีตนะฮะก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับผมได้ไปตีเพื่อนระบายความแค้นมานะครับหลังจากที่ผมเปิด 1,000 รูบี้ไปตอนไลฟ์สดไม่ได้หาอะไรเลยนะครับผมก็ แต่พอดีว่าผมได้ลองเอาชุนลีนะฮะชุนลีร่าง Ultra ไปตีเพื่อนมา ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้อยู่ในระดับที่ผมพึงพอใจนะครับผมรู้สึก3 ปีผ่านไปชุนลีก็ยัง work อยู่นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็จะเอาชุนลีมา showcase เต็มๆเลยนะครับผมว่านางมีดียังไงนะครับแบบ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนางยังแบบใช้ได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง skill ของชุนลีนะผมบอกเลยว่า ใช้ได้ครับจริงๆแต่ถ้าในเรื่องของการโจมตีนี่ คงพึ่งไม่ได้แล้วนะครับ การจะพึ่งชุนลีนี่ต้องพึ่งที่ skill เท่านั้นนะครับผมคืออยู่ที่ skill ละ ก็ต้องใส่เลือด2ช่องนะครับผม เลือด2ช่องลดแร่ช่องหนึ่งอันนี้ผมใส่แบบขอไปทีนะครับผม คือเราไม่สนใจพลังเวทโจมตีแล้วช่างมันนะครับผมเราสนที่ต้าน skill หลบ แล้วก็มีใช้ skill ช่องหนึ่งนะครับความเร็วในการโจมตีก็ช่วยเหมือนกันนะครับ เพราะ skill ของนางคือมันเกรียนอยู่แล้วนะผมหลบทักษะ50เพิ่มความแม่น12 เปอร์เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ50 เปอร์นะครับแล้วก็ skill แรกก็เกรียนฝั่งตรงข้ามได้นะผม stun 4 วินะครับหลบทักษะ ลดอัตราลบทักษะ 50% นะครับ มันดีอยู่นะ โอเค จริงๆอ่ะผมอัดคลิปนี้ไปรอบนึงแล้วนะครับแต่พอดีว่าโปรแกรมมันไม่ยอมอัดให้ผมครับคือผมหัวเสียมากเลยผมเลยต้องมานั่งอัดใหม่อีกรอบนะครับผม เพราะงั้นการอัดใหม่อีกรอบนี้จากปกติผมเล่น6รอบใช่ปะผมจะเล่น6รอบตลอดผมวันนี้ผมเล่นแค่3รอบพอนะครับเพราะแบบผมฉุนอะผมฉุนเกม ไม่ได้ฉุนเกมผมฉุนโปรแกรมอัดผมมัน งี่เง่าอ่ะนะฮะ มันงี่เง่าบทจะไม่อัดก็ไม่อัดนะบทจะอัดก็อัดเฉยนะ <laughs> ผมงงใจนะครับ โอเคไม่เสียเวลานะฮะเราไป เทสกันเลยนะผม กุญแจสำคัญของชัยชนะเราเลยก็คือต้องทำไงก็ได้ครับให้ชุนลีเรา อยู่นานๆนะผม แต่ข้อดีของนางคือนางยืนระยะไกลอยู่แล้วนะครับ ยืนระยะไกลก็ไม่โดน skill บ่อยนะแล้วก็ใส่ต้านไปเยอะๆ มีต้านมีหลบเนี่ยเห็นไหม ชิวๆเลย นะครับ แบบนี้ก็สามารถโนเทมได้สบายๆนะแต่ว่า บางทีอาจจะโนเทมไม่ไหวนะครับถ้าโนเทมไม่ไหวก็ต้องกดเทมไปสักอันนึงนะครับ โอเค ผมจะ สู้กับทีมที่แบบสู้ได้นะ สู้ได้สู้ไหว ถ้าทีมไหนมีตัวบินผมก็กดผ่านแค่นั้นแหละ นะ คลิปนี้ผมบอกเลยมันจะสั้นมากนะ <laughs> ต้องขออภัยจริงๆครับเพราะว่า ผมอัดไปรอบหนึ่งแล้วแต่โปรแกรมอัดมันไม่ยอมอัดให้ผมก็แบบฮะอะไรวะมันไม่อัดให้อีกโอ้ผมก็แบบ นั่นไปเลยผมแบบฉุนมากอะ เสียเวลาชิบหายนั่งอัด14นาที ไม่อัดให้โอ้โห โคตรเซ็งเลย <laughs> ต้องทำคลิปสั้นเลยปกติผมทำคลิปประมาณ10นาทีใช่ป่ะประมาณ10นาทีเศษๆอันนี้อาจจะไม่เกิน10ละ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่ไม่แน่อาจจะเป็นข้อดีเพราะว่าคนไทยไม่ชอบดูคลิปนานๆอยู่แล้วใช่ไหม แต่ที่ผมทำคลิปมาเนี่ยคนส่วนใหญ่เขาดูคลิปผมประมาณ3นาทีเองนะ เพราะงั้นถ้าผมทำคลิปแบบไม่เกินสัก3นาทีอาจจะมีคนดูเยอะก็ได้นะ แหมเดี๋ยวทำประชดเลยแบบทำคลิปรีวิวอย่างเงี้ย3นาที <laughs> ทำคลิปรีวิว3นาที แบบนั่นเลยไม่ต้องนั่นละ ไม่ต้องทำคลิปยาวอะทำคลิปยาวๆเดี๋ยวไม่มีใครดูเนาะ เสียเวลาอีก โอเคได้ น่าจะไม่เกิน7นาทีนะผมขอคลิปนี้ไม่เกิน7นาที หายไปครึ่งคลิปเลยนะเพราะว่าเนี่ยต้องโทษโปรแกรมอัดนะ ซวยเลย โอ้ยมันไม่เปลี่ยนทีมให้วะ โอเค looking good looking good โอเค looking good โอ้ยตัวตลกมันก็ ปัก ไม่ไหว ตัวตลกมัน นั่นไปละนะ มันกวนตีนเกินไป ไม่ไหวแล้ว ต้องยอมกดเทพนะครับรอบนี้มันไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับตัวจอเข้กับตัวตลกมันคอมโบหนักไปแล้ว หรือโนเทมต่อผมว่าป้อมแตกแน่ป้อมฝั่งเราเนี่ยแตกนะครับ โอเคน่าจะชนะครับโอเค บางทีมก็ต้องกดเทมครับถ้าไม่กดเทมผมว่าป้อมเราแตกก่อนนะเนื่องจากว่าทีมเรายังแม็กไม่พอนะ โอเควันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับวันนี้ก็เอาชุนลีมา test ดูนะครับว่า3 ปีผ่านไปนางยังเฟี้ยวอยู่เหมือนเดิมนะครับยังใช้ได้นะครับผม ยังใช้ได้คือไม่ต้องทำ max อะไม่ต้องทำ max ก็เล่นได้นะครับมันไม่เหมือนบางตัวมันไม่เหมือนตัวแบบบาร์บีคิวอย่างเงี้ยไม่เหมือนแมวกวักไงที่ต้องทำ max อะ ถ้าไม่ทำ max ยืนไม่ได้อันนี้ยืนได้สบายๆครับ ดีดีเป็นตัวที่ดีมากตัวหนึ่งนะครับผม ระยะมันไกลด้วยไงนะครับผมชอบตัวแบบเนี้ยนะ ตัวตันๆชอบนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปละบาย